กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมตัวเกมก็มีการปล่อย Legendary กระบอกใหม่ล่าสุดมาแล้วกับปืน rus เจ็ดสิบเก้า ยู ในระดับ Legendary เพราะฉะนั้นคลิปในวันนี้ผมพลิงก็จะมาเปิดหาเจ้าปืนกระบอกใหม่กระบอกนี้กันก็มาลุยกันเลย ในส่วนเอฟเฟกต์ของตัวปืนนะผมตัวปืนเนี่ยจะเป็นปืนพลังสายฟ้า อันนี้ก็เป็นสายฟ้าจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับผมก็จะเป็นแสงแบบสายฟ้าสีม่วงๆอมฟ้าๆหน่อยครับผมซึ่งมันแตกต่างจากสายฟ้าปกตินะก็เรียกได้ว่าเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะสำหรับตัวโทนปืน โดยรวมก็ผมก็ถือว่าเป็นการออกแบบตัวปืน Legend ที่โอเคอยู่ ของรางวัลถัดมาผมเป็นตัวละครประจำส่วนของกล่องนี้ก็เป็นตัวละครเมอร์ส อันนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์เลยผมเป็นเส้นเหลืองๆโอ้โหดูสภาพเนี่ยอ้วนอยู่พอสมควรนะเนี่ย <laughs> แต่ว่ามันก็เท่ไม่เบาเลยนะสำหรับหุ่นยนต์ตัวนี้นะก็ไม่แปลกนะเข้ากับทีมของด้านของตัว Lucky Doll นะในส่วนของรางวัลอื่นๆที่น่าสนใจในกล่องนี้ผมก็จะมีในส่วนของตัวท่า emote ท่าเต้นท่าใหม่ผมโดนไฟฟ้าช็อตเอออันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นท่าที่แหวกแนวเท่ดีไปอีกแบบหนึ่งนะ ตามด้วยของรางวัลพิเศษในเซตนี้ผมจะมีปืน แอล เค ยี่สิบสี่ มีในส่วนตัวระเบิด อี เอ็ม พี และมีในส่วนตัว เอฟ เอช เจ หนึ่งแปด ซึ่งสามอันนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถปลดล็อกครบเนี่ยมันจะปลดล็อกในส่วนตัวอีเวนต์ได้แต้มพิเศษของกิจกรรมเลือกฝ่ายผมที่เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินทำให้เราเนี่ยได้แต้มมากขึ้นเป็นสองเท่า ถ้าเกิดว่าใครอยากทำกิจกรรมแต้มเร็วๆเนี่ยก็แนะนำว่าพยายามเปิดให้ปลดล็อกของเหล่านี้เนี่ยให้ครบทั้งสามชิ้นนะแล้วที่เหลือผมเป็นของที่ปาถาต่างๆอย่างเช่นตัว calling card ประจำปืน เป็นตัวโหลดล่อนของโหมด Battle Royale เป็นในส่วนตัวกระเป๋าและสุดท้ายผมก็เป็นตัว charm อันใหม่ที่เหมือนกับเป็นตัวระเบิด อ่านี่ก็แปลกๆดีผมเหมือนกับ charm กู้ระเบิดอะไรประมาณนี้นะ ในส่วนของ rate การออกของผมจากพี่ลิงเนี่ยไปดูในเพจหลักมาก็มีหลายคนเหมือนกันนะผมกดไม่กี่ครั้งได้หุ่นยนต์ตัวละครมาบ้างบางคนกดไม่กี่ครั้งปืน Legendary ก็บอกอันนี้ก็อยู่ที่เหมือนเดิมว่าดวงของผู้เล่นแต่ละคนในการเปิดหาล้วนๆเลยนะ แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยผมคราวนี้ก็มาดูดีกว่าว่าดวงพี่ลิงในการเปิดปืนกระบอกนี้ผมเราจะใช้ ซี พี ไปประมาณเท่าไหร่ผม ก็เป็นคำแนะนำเหมือนเดิมว่าใครที่ ซี พี น้อยมีงบน้อยก็ลองเปิดเล่นๆสัก สามถึงสี่ รอบดูผมเผื่อโชคดีปืนมันจะออกทันทีเนี่ยก็อาจจะมีบ่อยอยู่พอสมควรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องย้ำก่อนว่าดวงล้วนๆครับผมที่เป็นสิ่งสำคัญมากๆชิ้นแรกมาก็ดูได้เลยว่าเริ่มแล้ว <laughs> ไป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 ต่อผมชิ้นที่สองราคา ซี พี เนี่ยก็จะค่อยๆขยับขึ้นมาอีกทีละนิดทีละนิดทีละนิดปืนเมื่อกี้นี่แบบ เอ้ยเกือบไปหลุดที่ตัวละครแล้วผมเฉี่ยวหน้ามานิดหนึ่งเท่านั้นแอบจะเสียดายว่ามันมาอยู่ที่ แอล เค ยี่สิบสี่ ก่อนนะ เอาละรอบที่สามครับผมแล้วเราก็จะไหลไปยาวๆเลยหวังว่าปืนออกไหมยังไม่ออกครับผมมาเป็นตัวกระเป๋าก่อน รอบที่สี่ต่อเนื่องมารัวๆแบบเร็วๆ เป็น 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 โอ้โห ไม่มีแบบ เฉี่ยวปืนให้ลุ้นเลย <laughs> เฉี่ยวตัวละครให้ลุ้นก็ได้นะ เฉี่ยวปืนมาเร็วๆก็ดีเหมือนกัน ปืน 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 เมื่อกี้เฉี่ยวปืนมารอบนึงแล้วผมแต่เสียดายที่มันไม่ได้หยุดที่ปืน <laughs> ได้มาเป็นท่าเต้น emote ตานี้ก็ดูทรงแล้วว่า เราเนี่ยอาจจะได้เหมากระดานกระดานเมื่อกี้โอ้โหอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเฉี่ยว คือเมื่อกี้นี้บอกเลยว่า จังหวะนี้แบบเฉี่ยวเว็บที่ legend มาเกือบจะหยุดแล้วอะแต่มันไม่หยุดอะ เอาละแล้วตอนนี้ผมเราก็เหลืออีกเพียงแค่สี่ชิ้นสุดท้าย ซึ่ง คาดการณ์ว่าน่าจะเหมาแหละ น่าจะผ่านแต่ว่าไม่หยุด <laughs> อีกสามชิ้นอ่ะโดยทรงเกลือแน่นอนผมตานี้พี่ลิง เรียบร้อยปืนปืนปืนไหมไม่ใช่ปืนนะผมเป็น calling card มาก่อนแล้วก็เหลือสองอัน ถ้าเกิดว่าได้ปืนก่อนนี่คือจบเลยนะ ขอปืน อาร์ ยู เอส เจ็ด อาร์ ยู เอส โอ้โหไม่ใช่ครับผมกลายเป็นเมอร์สมาก่อนก็ไม่เป็นไรผมตานี้พี่ลิงก็จัดแบบเมาเมาไปอีกหนึ่งรอบ ก็ถือว่าโอเคผมให้ดู rate คร่าวๆประมาณมันนี้ไปก่อนนะเพราะว่ามันอยู่ที่ดวงด้วยผมบางทีดวงดีก็ออกเร็วบางทีดวงไม่ดีเนี่ยก็โดนเหมาสิบประมาณนี้นั่นเองนะ โหเรียกได้ว่าเอฟเฟกต์นี่แบบเปิดตัว cutscene นี่อลังการน่าดูเลยเนี่ยแสงไฟฟ้าสีม่วงๆเนี่ย และนี่คือหน้าตาตัวเต็มของปืน rus เจ็ดเก้า ยู Legendary ผม ZX เจ็ดพัน ก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่โอ้โหเท่อยู่นะเท่อยู่นะสำหรับใครที่ชอบแบบแนวหุ่นยนต์หุ่นยนต์หน่อยนะ ในส่วนของโมเดลตัวปืนใน gameplay การเล่นจริงครับผมก็เรียกได้ว่าปืนมันก็จะมีแสงไฟฟ้าสีม่วงๆวิ่งปิ๊ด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 แล้วก็หลอดพลังงานผมที่เป็นสีชมพูเนี่ยวิ่งไหลผ่านอยู่บริเวณตัวปืน scope ของตัวปืนผมดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคไม่ค่อยบังหน้าจอมากเท่าไหร่ผมก็ถือว่ายิงได้โอเคออกแบบมาได้ใช้ได้ดีนะ ในส่วนเอฟเฟกต์พิเศษของตัวปืนเมื่อเราทำการฆ่าศัตรูได้ผมศัตรูจะตัวแตกกลายเป็นสายฟ้าแล้วก็กระจายหายไปในทันที ในส่วนของการปรับแต่งบิวข้างต้นของตัวปืน rus เจ็ดเก้า ยู ผมพลิงจะใช้การปรับแต่งที่ตัวเกมเนี่ยแต่งมาให้กับปืน Legend เลยผมก็ใส่เป็นตัวลำกล้อง วาย เค เอ็ม ทันท้ายเป็น เอ็ม ไอ พี เลเซอร์ผมเป็น โอ ดับเบิลยู ซี ถัดมาเป็น magazine เป็น สามสิบแปด เพิ่มความไว reload และก็ตัวสุดท้ายผมเป็นตัวกิบหลังเพิ่มความไว อันนี้ก็คือทางด้านของตัวเซตที่ Legend เนี่ยแต่งมาให้เริ่มต้นนะ ในส่วนของการใช้งานปืน rus เจ็ดเก้า ยู ใน patch เวอร์ชันล่าสุดนี้ผม อันนี้ต้องบอกเลยว่าใน patch นี้เนี่ย ปืน เอส เอ็ม จี ผมมันกลายเป็นว่าปืนเฟเนตเนี่ยมันครองแชมป์อยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน patch นี้ อาร์ ยู เอส เนี่ยอาจจะไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมาย ผมไม่ได้เด่นอะไรเป็นพิเศษ ก็ถือว่าเป็นปืนที่อยู่ใน tier ระดับกลางๆครับผมไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะ ในเรื่องของการใช้งานข้างต้นเนี่ยก็เป็นปืนที่โอเคอยู่แล้วผมค่อนข้างรั่นอยู่ในเกณฑ์โอเค ความแม่นยำอยู่ในเกณฑ์โอเค แล้วก็ damage อยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับผม ก็เป็นปืนสาย balance สำหรับปืนตระกูลสาย เอส เอ็ม จี ด้วยกัน เหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่กำลังอยากจะหาปืนเล่นในช่วงแรกผมสำหรับคนที่อยากจะเล่นสาย เอส เอ็ม จี วิ่งแบบคล่องตัวเล่นง่ายยิงง่าย อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปืนที่เป็นทางเลือกที่ดี ปะเราไปลุย gameplay ในการเล่นกันดีกว่าครับผม ต้องบอกเลยว่าใน patch นี้เนี่ยระยะใกล้เนี่ยอย่าไปยุ่งกับเฟเนตจะดีกว่า <laughs> เน้นระยะกลางจะดีกว่าผมเพราะว่าเฟเนตยิงระยะใกล้นี่เราแทบจะตัวแตกเอาง่ายๆนะ ขอบคุณเพื่อนที่ช่วยเก็บ เอาโหเพื่อนเก็บโดนเก็บสองอย่างนี้ สวยอยู่สวยอยู่ครับผมวิ่งไว้วิ่งไว้ระยะกลางๆเนี่ยคือเราค่อนข้างได้เปรียบมากเลยผมเพราะว่าเราจะเป็นระยะที่เราเนี่ยยิงแม่นแล้วก็ damage กำลังเสถียรดีนะแต่เกิดว่าไกลเกินไปก็ไม่ดีผมต้องอยู่ระยะกลางๆหน่อย แน่อยู่ข้างในอยู่ข้างในยิงอัดเข้ารูไปเลยครับจังหวะนี้ ขอเพียงแค่อย่าเกิดอัดมาข้างหลังเราก็พอละ ส่งระเบิดฮอนคูไปหนึ่งลูกเขาจะออกสองคนไหมออกสามคนนี้ก็เสร็จพอดีครับ triple kill อย่างสวยงาม ปัญหาคือออกซ้ายหรือออกขวาเริ่มไม่แน่ใจแล้วอุ้ยไกลๆอืมหมุดหมุดช่อหนีไปแล้วหมุดช่อง <laughs> หมุดช่องไม่ใช่หมุดท่อ <laughs> เริ่มจำผิดเกมยิงเรื่อยๆครับผมรถแตกไปหนึ่งคันแต่ตอนนี้ก็คือลูกกระสุนหมด นี่คือข้อเสียของตัวปืนอย่างหนึ่งครับผมก็คือลูกกระสุนค่อนข้างไหลเร็วมากๆเพราะว่าเรารั่นเร็วนั่นเองครับผมก็อาจจะต้องหาปืนอื่นปืนรองมาเป็นตัวปืนสำรอง เอาวิ่งวิ่งมาวิ่งซ้ายมาวิ่งสไลด์หลังรถโอเคหลังรถปล่อยเขาไปก่อน โอเคยิงเคลียร์ไปหนึ่งที่อีกคนนึงสองคนอยู่บนรถบรรทุกอีกหนึ่งอีกคนนึงอยู่หลังรถยิงสวนมา ยิงรถให้ระเบิดยิงรถให้ระเบิดระเบิดรถระเบิดระเบิดไหมไม่ยอมระเบิดอ้าวระเบิดเรียบร้อย <laughs> ได้ไปเรียบร้อยหนึ่งคิว แอบวิ่งข้ามแอบวิ่งข้ามมาก็เสร็จสิครับ อยู่ตรงไหนกันเอ่ยไม่รู้ปล่อยรถไปก่อนหนึ่งคัน ไหนดูซิเขาวิ่งไปในบ้านแล้วผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะอยู่ในบ้านนี่แหละด้านขวาหนึ่งคนยิงสวนกลับมาด้านขวาไม่ทัน น่าจะเกิดด้านซ้ายนี่ไงโอ้โหวิ่งวิ่งผ่านหน้าเอาอีกคนนึงคนนึงโอเคเพื่อนโอ้โหไม่ตายโอเคตายแล้ว อุ้ยมาสองมาสองเขายังไม่รู้ว่าโดนยิงหลังอยู่นะ เอาเอายังไงเนี่ยเอาเอาเห็นเห็นเห็นเหรอเห็นเหรอล็อกล็อกล็อกหลบล็อกหลบ double kill ไปดิ สี่คนสุดท้าย จะทันไหมสี่คนแต่ไม่รู้เขาจะเกิดไหนเอาอยู่นู่นอยู่นู่นแอบแอบแอบเนียนเฉย เอาด้านขวามาก็มาด้านขวาสิครับหนึ่งสองยิงคนก่อนโอเคหนึ่งหลบ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวปืน Legendary rus seventy-nine U ใน skin ตัวใหม่ล่าสุด และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ